สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนโหราศาสตร์กันนะคะในหัวข้อความหมายของดาวในเรือนมิตรเนี่ยนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราลงเรื่องความหมายของดาวในเรือนศัตรูไปนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรือนมิตรนะคะ ก็คือเรือนที่เป็นคู่มิตรกันนั่นเองนะคะและก็คนที่ฟังคลิปนี้ส่วนใหญ่ก็จะทราบอยู่แล้วนะคะว่าดาวอะไรเป็นมิตรกับดาวอะไรเนี่ยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาฟังก็จะมีพื้นฐานทางโหราศาสตร์ค่อนข้างจะดีแล้วนะคะแล้วก็ คิดว่าเคยลงคลิปเกี่ยวกับดาวคู่มิตรดาวอะไรเงี้ยไปเยอะแล้วพอสมควรนะคะถ้าใครยังจำไม่ได้อะไรก็ลองไปเซิร์ชดูนะคะในวิดีโอเก่าๆเนี่ยนะคะวันนี้เราจะเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะคะเกี่ยวกับดาวที่อยู่ในเรือนมิตรเริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์ก่อนนะคะ ดาวอาทิตย์ถ้าอยู่ในเรือนมิตรเนี่ยจะส่งผลให้เจ้าชะตานั้นเนี่ยจะเป็นบุคคลที่มีเพื่อนนะคะที่ค่อนข้างดีนะคะเป็นมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือเป็นเพื่อนที่คอยเกื้อกูลเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนแท้ได้ด้วยนะคะคือจะคอยช่วยเหลือเราตลอดเนี่ยถือว่าโชคดีว่ามีเพื่อนที่ดีก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนมิตรเนี่ยนะคะและส่งผลให้เจ้าชะตาก็จะมีชื่อเสียงที่ดีแล้วก็ ชื่อเสียงที่ เหมือนกับว่าโด่งดังได้ด้วยนะคะเพราะว่าแค่ดาวอาทิตย์ตัวเดียวนี่ก็เป็นดาวอาทิตย์ที่บ่งบอกถึงชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะเมื่ออยู่กับดาวคู่มิตรก็เหมือนเพิ่มพลังเข้าไปอีกนะคะก็ส่งผลให้เจ้าชะตาก็จะมีความหมายในด้านชื่อเสียงที่ดี โด่งดังได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าโชคดีนะคะ ส่วนดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์ที่อยู่ในเรือนมิตรเนี่ยนะคะก็จะส่งผลในแง่ที่ว่าเจ้าชะตาจะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยเนี่ยนะคะแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่แล้วก็จะเป็นคนที่มีเมตตามหานิยมด้วยนะคะมีแต่คนเมตตาเอ็นดูรักใคร่เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นข้อดีของคนที่มีดาวจันทร์อยู่ในเรือนมิตรนั่นเองนะคะ ดาวอังคารค่ะดาวอังคารที่อยู่ในเรือนมิตรนะคะจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ มีเพื่อนที่ดี ในแง่ที่ว่าคอยเกื้อหนุนในเรื่อง การทำประกอบกิจการใดๆก็ตามเรื่องการงานเนี่ยนะคะก็ได้เพื่อนก็จะคอยช่วยเหลือมีเพื่อนที่มีฐานะก็ได้นะคะที่ช่วยเหลือ ค้ำชูอยู่เนี่ยนะคะหรือว่าจะเกื้อหนุนกันอยู่เนี่ยค่ะทำให้เจ้าชะตามีความเจริญรุ่งเรืองได้ดีและก็มีความเป็นอยู่ที่ดีนั่นเองนะคะสำหรับดาวอังคาร ดาวพุธค่ะ ดาวพุธถ้าอยู่ในเรือนมิตรจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย เพิ่ม เรื่องสติปัญญาหลักแหลมมากขึ้นเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็นคนที่เหมือน คิดอะไรก็คิดออกนะคะแล้วก็ปลอดโปร่งสมองแบบเหมือนกับว่าคิดไวนะคะแล้วก็เรียนรู้อะไรได้ไวนั่นเองนะคะเป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่มีความสนุกสนานได้ด้วยนะคะสำหรับดาวพุธที่อยู่ในเรือนมิตร ดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสถ้าอยู่ในเรือนมิตร จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ได้รับการยอมรับนะคะใน เขาเรียกว่าในผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่าคนที่มีความรู้ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะยกย่องนะคะ ว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีความรู้ดีและส่งผลให้เจ้าชะตาก็เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้มีสติปัญญาดีแล้วก็เรียนรู้อะไรมากมายกว้างขวางในเรื่อง ความรู้ความสามารถได้ด้วยนะคะสำหรับดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนมิตรนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนมิตรก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ มีความสุขมีความสงบ นะคะในเรื่องครอบครัวนะคะได้ดีนะคะแล้วก็เป็นชีวิตที่มีความสุขมีความสบายใจนะคะแล้วก็ส่งผลให้ คือมีความ สมบูรณ์ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองได้ด้วยนะคะสำหรับดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนมิตรนะคะอันนี้ก็ดีทั้งในแง่ครอบครัวในด้านทรัพย์สินได้ด้วยเนี่ยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดี ส่วนดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ถ้าอยู่ในเรือนมิตร เขาบอกว่าจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะอาจจะได้ ไปอยู่กับคนอื่นตั้งแต่เล็กๆนะคะไม่ได้อยู่ในครอบครัวนะคะแต่ว่าก็จะมีคนที่คอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเจ้าชะตานะคะ อันนี้ก็ลองดูว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยเจ้าชะตาอาจจะลำบากหน่อยนะคะแต่ว่ามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์นะคะกฎเกณฑ์ที่เขากล่าวมาแล้วก็ฟังกันเพลินๆเพราะบางทีเราไม่ได้คิดนะคะเราไม่ได้คิดตรงจุดนี้เราก็จะทำนาย แบบดวงชะตาแบบ ดูดาว ดาวเจ้าเรือนไปอยู่เรือนไหนดูความหมายของดาวดูดาวที่มากระทบกันอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงจุดนี้ก็สามารถนำมาทำนายได้เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะรวมทั้งดาวที่อยู่ในเรือนของศัตรูก็สามารถเอามาทำนายได้ด้วยเช่นกัน นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรื่องธาตุด้วยนะคะเรื่องธาตุก็มีความสำคัญ ว่าดาวเนี่ยไปอยู่ในธาตุเดียวที่ถูกกันไหมกับอันดาวนะคะก็คือ ความหมายของธาตุนั่นเองนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะคะอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญในการพยากรณ์ที่จะทำให้เกิดความแม่นยำการพยากรณ์ในด้านโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะคะถ้าจะให้เก่งให้เกิดความแม่นยำจริงๆเนี่ย 1ต้องใช้ความรู้มากๆนะคะ2ต้องมีประสบการณ์ในการทำนายเยอะๆนะคะต้องเรียนรู้เยอะๆในเรื่องการทำนายและ3เนี่ยนะคะก็ต้อง มีการเขาเรียกว่าศิลปะในการทำนายของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเรียนแบบกันไม่ได้นะคะอันเนี้ยแล้วก็4เนี่ยบางทีมันเป็นการวิเคราะห์ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะว่าใครจะมองเห็นจุดไหนก่อนแล้วก็นำออกมาทำนายอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่เราอยู่ใน การเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทยเราจะเห็นในเรื่องเหล่านี้ก็แล้วแต่บุคคลแต่อย่างน้อยเราเรียนไปเพื่อที่จะดูดวงตัวเองและคนในครอบครัวคนใกล้ชิดอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งความแม่นยำอาจจะเราไม่ต้องไปคาดหวังถึง 100% แต่เมื่อเราเห็นอะไรที่ดูแล้วอาจจะต้องเตือนต้องระวังเราก็มีการตักเตือนมีการระมัดระวังสิ่งที่มัน เรากลัวสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเกิดมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะอันนี้ฟังไว้แล้วก็ เหมือนกับเราได้ดูดวงให้ตัวเราและคนในครอบครัวไว้อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีสตินั่นเองนะคะแต่ไม่ต้องไปงมงายหรืออะไรมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะวิดีโอที่ความหมายที่เกี่ยวกับความหมายของดาวในเรือนมิตรก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์นะคะและก็ขอให้แคล้วคลาดจากโรคระบาดทุกอย่างนะคะมีสติในการใช้ชีวิตปลอดภัยทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ